สวัสดีนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์จัดส่งตู้แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกในราคามูลนิธิทั่วประเทศนะครับ วันนี้นะครับน้องเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็กำลังจะต้องทำการตรวจเช็คตู้พระไตรปิฎกนะครับ ซึ่งวันนี้ตู้ก็จะมีอยู่หลายหลังเลยนะครับผม อันนี้นะครับคือภาพด้านในของ อาคารจัดแสดง ผลิตภัณฑ์ พระพุทธรูปนะครับผมแล้วก็ของตกแต่งห้องพระนะครับ ที่ศูนย์นะครับก็จะมีอาคารอยู่ทั้งหมดอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือด้านหน้าที่เห็นนี่นะครับ ก็คือจะเป็นที่จัดแสดงหนังสือธรรมะเชิงวิชาการนะครับ แล้วก็ตู้พระไตรปิฎกด้วยนะครับผมอันนี้คือตู้พระไตรปิฎกที่ใส่หนังสือชุด 45 เล่มภาษาไทยนะครับ 3 หลังข้างหน้านี้เลยนะครับผมอันนี้คือตู้ที่เขาเป็นแบบลงรักปิดทองนะ แต่ว่าวันนี้น้องเขาจะมาตรวจเช็คตู้พระไตรปิฎกไม้สักทรงตรงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นทรงมาตรฐานนะครับผม ตู้หลังนี้เนี่ยจะเป็นงานไม้สักทั้งหลังเลยนะครับผม ทั้งตัวโครงไม้จนถึงตัว ชั้นของ หนังสือนะครับ ก็จะเป็น ไม้สักทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นการเคลือบสีเนี่ยสีของไม้นะครับผมก็จะเป็นการแค่ว่าเคลือบสีเฉยๆนะครับผมเคลือบไม้เขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีเขาก็จะเป็นไปตามสีไม้นี้เลยนะครับผมเป็นสีธรรมชาตินะครับ ตู้หลังนี้ครับขนาดความสูงของตู้เขานะครับ จะอยู่ที่1เมตร60เซนนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะกว้างอยู่ที่80เซนนะครับ สำหรับใส่หนังสือพระไตรปิฎกชุด 45 เล่มภาษาไทยนะครับ หรือ 45 เล่มสยามรัฐนะครับ หรือพระไตรปิฎกฉบับสอธรรมภักดีก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับผมเขาเรียกว่าพระไตรปิฎก100เล่มนะของสอธรรมภักดีเนี่ยเขาจะเป็นพระไตรปิฎกเล่มบางอะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่ของมหาจุฬาเนี่ยก็จะเป็นเล่มหนาเลยนะครับ สามารถใส่ได้ทั้งชุดเลย 45 เล่มเหมือนกัน หรือว่าชุดนี้ ตู้หลังนี้สามารถใส่หนังสือชุดอรรถกถาภาษาไทยของมหาจุฬาได้เหมือนกันนะครับ ที่เป็นปกสีเหลืองอยู่ตอนนี้นะครับผมที่เขามีอยู่จำนวน 55 เล่มนะครับ ราคาของตู้หลังนี้นะครับเดี๋ยวแจ้งไว้ตอนนี้เลยนะครับ ก็คือ 8,500 บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าราคาที่ศูนย์จะแจ้งนะครับ จะเป็นราคาเฉพาะค่าผลิตภัณฑ์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดลูกค้ามารับได้ก็นำรถกระบะมาได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ส่งนะครับ ก็ต้อง add LINE มาแล้วก็แจ้งสถานที่จัดส่งนะครับ เวลาแจ้งสถานที่จัดส่งเนี่ยให้แจ้งที่อยู่ตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ แล้วก็พิกัดใกล้เคียงด้วยนะครับ หมายถึงว่าอยู่ใกล้กับวัดอะไร หรือว่าอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญใด ๆ บ้างนะครับ ทางศูนย์จะได้เช็คพิกัดระยะทางจาก Google Map ได้นะครับ เพราะว่าการตีค่าจัดส่งเนี่ยศูนย์จะต้อง ประเมินจากระยะทางนะครับ แล้วก็เช็คกับบริษัทขนส่งนั้นๆด้วยนะครับผม ด้านข้างของตู้หลังนี้นะครับเขาก็จะเป็นกระจกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มความพิเศษของตู้หลังนี้นะครับทำมาเป็น10 ปีแล้วนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเนี่ยก็คือว่าจะมีคานด้านหลังด้วย อันนี้นะครับกล่องสีฟ้าจะเป็นพระไตรปิฎก อรรถกถา55 เล่มนะครับสามารถใส่ ตู้หลังนี้ได้เหมือนกันนะครับ ความสูงอย่างที่บอกนะครับก็คือตู้หลังนี้สูง1เมตร60 เซนนะครับผม แล้วก็ข้างหน้านะครับก็จะมีกระจกทั้งหมดนะครับ8 บานเนาะ สวยงามมากนะครับผมราคาไม่แพงเลยครับ 8,500 บาทราคานี้มายาวนานมากแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับน้องเขาก็จะต้องเตรียมห่อ กระดาษลูกฟูกนะครับซึ่งเขาห่อมาไว้แล้วนะครับ ก่อนที่จะดำเนินการจัดส่งขึ้นบริษัทขนส่งเนี่ยนอกจากจะต้องห่อบับเบิ้ลกระดาษลูกฟูกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องทำการตอกลังกันกระแทกด้วยการตอกลังกันกระแทกเนี่ยก็คือการตีโครงไม้ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยครับแล้วก็ครอบตู้หลังนี้อีกชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้ตู้หลังนี้เนี่ยโดนกระแทกเวลาดำเนินการจัดส่งนะครับเพราะว่าทางศูนย์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะต้องขึ้นบริษัทขนส่งนะครับซึ่งเป็นข้อกำหนดแล้วก็ข้อบังคับของทางบริษัทขนส่งนั้นๆด้วย ที่ศูนย์นะครับจะเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับเวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับหยุดวันอาทิตย์ 1 วันนะครับแล้วก็สามารถ add LINE สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอการแนะนำตู้พระไตรปิฎกหลังนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ